สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมนะครับสมนันท์ผลสมบูรณ์โชคเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับแล้วก็น้องที่นั่งอยู่ข้างผมเนี่ยน้องนนทพัฒน์นะครับวันนี้คิวที่เราจะคุยกันก็คือจะเป็นคิวของหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยคงต้องคุยรีวิวเรื่องงบที่เกิดขึ้นไตรมาส2ก่อนว่าออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับเข้าใจว่าอาจจะมี
ครับ
issue เนาะในเชิงลบในบางหุ้นนะครับ
ครับ ครับ
และเดี๋ยวเราคงคุยเรื่องของ outlook ในแง่ของครึ่งปีหลังเองพอเรามีรัฐบาลใหม่แล้ว
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเราควรจะเริ่มมองหุ้นใน sector นี้เมื่อไหร่
ครับ
นะครับก็ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตให้รีวิวเรื่องงบที่เกิดขึ้นในแง่ของไตรมาส2ก่อนเลย
ครับ ได้ครับพี่นัน ก็สำหรับกลุ่มรับเหมานะครับ quarter 2เนี่ยยังถือว่าโตดี year on year Q on Q อยู่นะครับ โตประมาณสัก 35% year on year โตเกือบ
ครับ
90% Q on Q แต่ตรงนี้นะถือว่าออกมาต่ำกว่าที่เราคาดประมาณ 25% เลยนะครับ การที่ออกมาต่ำกว่าที่เราคาดเนี่ยหลักๆมาจาก margin นะครับ เพราะว่ามีบาง developer หรือว่าคือ stake อะครับ คือเราจะมีค่าใช้จ่ายพิเศษนิดหน่อย
ครับ
การต้องไปซ่อมแซมโครงการอย่างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง หรืออุโมงค์บึงหนองบอนที่มันมีอุบัติเหตุพอดีนะครับ ก็เลยทำให้ margin เนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะก็เลยดึง
อืม
margin กลุ่มให้ลดลงมานะครับ ก็เลยตรงนี้เนี่ยเป็นตัวที่ต่ำกว่าที่เราคาดนะครับ
ครับ
ในขณะที่ความจริงกำไรเนี่ยยังฟื้นตัว year on year Q on Q อยู่หลักๆ year on year เนี่ยหลักๆมาจากรายได้ก่อสร้างเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าฐาน backlog เนี่ยสูงกว่าปีที่แล้วค่อนข้างมากนะครับ หนุนหลักๆเลยคือโครงการเขื่อนหลวงพระบางครับเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่
ครับ
CK เนี่ยมีการรับรู้เข้ามาแล้วโครงการแสนกว่าล้านเลยนะครับ ก็เลยทำให้รายได้เนี่ยมันเปลี่ยนฐานไปแล้วแล้วก็เลยโตค่อนข้างเยอะ
อืม
ขณะที่ Q on Q เนี่ยความจริง Core Operation เนี่ยอาจจะเฉยๆครับความจริงลดลงด้วยเพราะ
ครับ
margin ไม่ดีอย่างที่บอกไปนะครับ แต่ที่ยังโตสูง Q on Q เนี่ยเป็นเรื่องของ seasonality ที่มีปันผลลัพธ์นะครับ มีของ TTW มีของ Gulf มีของ TSE นะครับ รวมๆกันเนี่ยค่อนข้างเยอะ รวมถึงมีส่วนแบ่งกำไรด้วยที่ BEM ก็ฟื้นนะครับ
อืม
CKP ก็ปริมาณน้ำเนี่ยก็สูงกว่า quarter 1ตรงนี้ก็เลยหนุนกำไรกลุ่มให้มันโตเยอะ Q on Q ครับ
อืมโอเคแต่ดูทรงแล้วออกมาค่อนข้างดีจะเป็น CK ส่วน STECON เนี่ยจะมีประเด็นเรื่องของต้นทุน
ใช่ ครับ ก็ CK เนี่ยถือว่าโตดี in line โต year year QQ ครับ
อืม
ส่วน STECON เนี่ยเห็นงบตอนแรกตกใจเหมือนกัน <laughs> เพราะว่า margin เนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าอย่างไรใช่
มันเป็น one time ไหม
มันเป็น one time ครับก็อาจจะมีไปกระทบ
มันจะเป็น one time อืม
quarter 3อีกนิดหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นเนี่ยครับ
อืม
สั้นๆ ก็ quarter 2 3นิดหน่อย แล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ margin ก็คงจะฟื้นในลำดับถัดไป
แล้วอย่างนี้ถ้าเรามอง outlook ในแง่ของไตรมาส3เอง
ครับ
นะครับในจังหวะรอยต่อรัฐบาลเนาะ
ครับ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าหลายคนอาจจะกลัวว่ามันจะมีเรื่องของงานประมูลหายไปเรื่องของ backlog ยังมีรอโอนไหมแนวโน้มของงบจะเป็นยังไงนี่เรามองยังไงอะ
ครับ ครับ ต้องบอกก่อนว่ากลุ่มรับเหมาที่เราดูเนี่ยเป็นกลุ่มรับเหมาขนาดใหญ่ครับ
อืม
โดยกลุ่มรับเหมาขนาดใหญ่ตอนนี้เนี่ยที่เราดู CK กับ STEC เนี่ยถือว่ามี backlog ค่อนข้างเพียงพอ
ครับ
ในสำหรับรองรับช่วงรอยต่อ
อืม
ก็เพียงพอไปประมาณ 2-3 ปีเลยนะครับ CK ก็อาจจะนานกว่านั้นนิดนึงนะครับก็ผมมองว่าตรงนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่
อืม ครับ
CK เนี่ยน่าจะสบายๆเพราะว่าฐาน backlog เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะ STEC ก็backlog ไม่ได้เพิ่มขึ้นหวือหวาก็อาจจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการก่อสร้างมากกว่าว่าเขาเร่งได้มากน้อยขนาดไหน
ครับ อืม
แต่ถามว่างานในมือที่มีเนี่ยก็ไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่
โอเคเพราะฉะนั้นช่วงรอยต่อเนี่ยถ้ามองในมุม backlog ที่มีโอนกัน
ครับ
ก็ยังไม่ใช่ประเด็นก็ยังสามารถทำต่อเนื่องกันได้
ใช่ ครับ
ประเด็นเรื่องต้นทุนจะเป็นประเด็นที่เราต้อง concern ในเรื่องของตัวครึ่งปีหลังไหมครับ
ครับก็ผมมองว่าความจริงต้นทุนเนี่ยถ้าวัสดุก่อสร้างอะไรเนี่ยมัน ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
นะครับตัวที่ต้องดูอาจจะเป็นเรื่องค่าแรงนะครับเพราะว่า
อืม
รับเหมาเนี่ยใช้คนงานอย่างที่รู้กันก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนงานใช้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้ามีค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นอีกผมมองว่าก็น่าจะเป็น overhang ที่
อืม
กดดัน sentiment ในตอนนี้นะครับเพราะว่าถ้าเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยเรามองว่าก็น่าจะกระทบพอสมควรนะครับเพราะว่าทุกๆค่าแรงที่เพิ่มขึ้น 10% เนี่ยผมมองว่าจะกระทบกำไรกลุ่มประมาณสัก 7% CK โดน
อืม
4 แต่ STEC เนี่ยโดน 12 เพราะว่ามี margin net margin ที่ค่อนข้างต่ำนะครับว่าตรงนี้ยังเป็น overhang อยู่แต่ ต้องบอกก่อนว่ากำไรใน second half เนี่ยผมมองว่ายังโตดี year year and half half อยู่นะครับเพราะว่าโต
ครับ
year year อย่างที่บอกไปว่าฐาน backlog เนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็จะโต
อืม
year year นะครับ BEM ที่เป็นส่วนแบ่งกำไรเนี่ยการเดินทางฟื้นแล้วก็จะโตดีเหมือนกันนะครับในขณะที่ half on half เนี่ย ก็อย่างแรกคือ margin น่าจะดีขึ้นเพราะว่า
ครับ
STEC โดนเรื่อง margin ไปใน quarter 2นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของseasonality
อืม
ที่ CKP จะเป็นปริมาณนั้นจะเป็น high season อะไรอย่างงี้ก็จะหนุนขึ้นมา
อืม
งบก็ยังถือว่าโอเคอยู่
โอเค เพราะฉะนั้นโดยรวมก็แสดงว่างบครึ่งหลังก็ยังไม่ได้น่ากลัวกับการที่อาจจะมีรอยต่อระหว่างรัฐบาล
ครับ ครับผม
โอเคอย่างนี้เราคาดหวังน่าจะเริ่มเห็นการ active ในการเริ่มประมูลอีกครั้งประมาณช่วงเวลาอย่างประมาณไหนอะครับ
ครับก็ผมมองว่าตอนนี้หุ้นกลุ่มรับเหมาเนี่ยมันมีราคาเนี่ยมันปรับขึ้นมาแล้ว1ช็อตอาจจะมีการเก็งกำไรกันช่วงการจัดตั้งรัฐบาล
อืม อืม
แต่สมมุติว่าอีกช็อตนึงเนี่ยผมมองว่าต้องรองานประมูลใช่ไหมครับซึ่งงานประมูลเนี่ยผมมองว่ากว่าจะเห็นเนี่ยอาจจะเป็นอีกสัก
อืม
2-3 ไตรมาส นะครับเพราะว่ากว่าจะต้องจัดตั้งรัฐบาลนะครับจัดงบประมาณกันใหม่คุยกันก็น่าจะต้องใช้เวลาสักพักก็อาจจะเห็นช่วง
อืม
quarter 1หรือ quarter 2ปี 2024นะครับซึ่งตรงนี้มันก็เลยลากมาว่า Sector rating เนี่ยเรายังให้เป็น neutral อยู่เพราะว่าอย่างแรกคืองานประมูลเนี่ยอาจจะต้อง
อืม
รอนิดหนึ่งนะครับส่วนยังมีแรงกดดันเรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่มีโอกาสเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับตัวที่ชอบผมก็เลยมองว่าเราเลือกตัวที่มีปัจจัยพื้นฐานเด่นเป็นเฉพาะตัวดีกว่า
ครับ
ก็คือตัวที่ชอบก็คือเป็น CK เพราะว่าหลักๆเลยก็คือฐาน backlog เนี่ยเปลี่ยนแล้วก็ตั้งแต่รับรู้งานเขื่อนหลวงพระบางเข้ามาเนี่ยรายได้โตค่อนข้างมาก กำไรก็ยังโตดีอยู่นะครับปีหน้าเราก็มองว่ากำไรโตนะครับถึงแม้ว่ามีประเด็นเรื่องค่าแรงเข้ามาก็จะเป็นตัวที่เราชอบครับ
โอเค เพราะฉะนั้นภาพรวมของ rating ของ sector เนี่ยก็เป็น neutral
ครับผม
ตัวที่เป็น top pick ปัจจุบันเท่าที่ดูเนี่ยตัวที่มี backlog เยอะๆ Secure สูงๆหน่อย
ครับ
GP ไม่ค่อยมีประเด็นแล้วก็ยังมีตัวธุรกิจอื่นมาเป็นตัวช่วย
ครับ ครับ
ก็คงหนีไม่พ้น CK
ครับ
แล้วก็ Story Sector ถ้าจะเล่นกันเหวี่ยงกันแรงๆอีกทีหนึ่งก็คิดว่าน่าจะช่วงของการเปิดประมูล อาจจะเป็นรอลุ้นก็คือประมาณต้นปีหน้าเลยทีเดียว
ครับ
นะครับโอเค วันนี้น่าจะครบถ้วนสำหรับในแง่ของกลุ่มรับเหมา
ครับ
3 เดือนข้างหน้าเป็นยังไงเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้
วันนี้เราขอสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ